ดีไซน์สวยๆ มาเสิร์ฟคุณแม่แล้วค่ะ ดีไซน์นี้นะต้องบอกเลยว่านำสมัยมากๆนะ เป็นดีไซน์ที่ทางร้านตั้งใจเลยนะคะ ให้คุณแม่ได้รับความแปลกนะคะใหม่นะคะ เป็นดีไซน์นี้ค่ะนะโครงตะข่ายนะคะ อ้อมนะคะ ปิดในส่วนของต้นแขนนะคะ แล้วก็ปักนะคะคริสตัลสวยๆนะคะ ส่วนอีกด้านหนึ่งนะคะ ก็เป็นผ้าตะข่ายนะคะ ฟุ้งฟริ้งนะคะ ก็ให้คุณแม่นะคะได้ความหลากหลายนะคะ ในหนึ่งชุดเลยนะคะ ที่สำคัญก็คือเป็นสีชมพูหวานสวยมากๆนะคะ แล้วก็ใช้ได้นะคะ ทั้งงานพิธีเช้านะคะ ไปจนถึงเลี้ยงฉลองเย็นเลยนะคะ เพราะว่าดีไซน์ของเขานะคะก็คือสวยมากๆนะ ทั้งกระโปรงนะคะ แล้วก็ดีไซน์ทั้งหมดเลยนะคะ ต้องบอกเลยว่าคุณแม่ใส่นะคะ จะนำเทรนด์แล้วก็สวยหวานหรูแน่นอนนะคะ ที่สำคัญนะคะ ลายเส้นลวดลายผ้าทางร้านใช้ผ้าอย่างดีมีคุณภาพนะคะ ไม่ต้องกลัวผ้าโหลใส่แล้วนะคะ ไม่ดูหรูสมเจ้าภาพนะคะ ไม่ใช่ที่ร้านเฟมัสแน่นอนนะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณแม่นะคะ ชื่นชอบสไตล์แบบนี้นะ อยากเข้ามาลองสามารถนัดเข้ามาก่อนได้นะคะ แล้วพบกันค่ะ